ครับทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ทุกๆช่องทางออนไลน์นะครับทุกคนก็วันนี้ สองวันหนึ่งคืนครับที่อ่างเก็บน้ำคลองตอน นะครับห้วยแมงจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปแคมปิ้งตกปลากัน โอเคไปครับทุกคน โอเค โอเคท่านผู้ชม ก็วันนี้ เราก็จะแนะนำสมาชิกทั้งหมดนะครับที่เราพามาด้วยนะมาด้วยกันก็จะมีตัวนี้เลย ไอ้อ้วนโอ้ดุ <laughs> ดุดุอยู่โดนกวนนะตัวนี้นะสามขวบแล้วนี่ เงี้ยวเงี้ยวหน่อยเงี้ยวเงี้ยวหน่อย อ่าสามขวบนะครับทุกคนก็เป็นอีกตัวนึง ไอ้นวลซี่นนตี้ตัวนี้นะตัวนี้ก็ หนึ่งขวบนะครับทุกคน ต่อมาตัวนี้เลย ไอ้อะไร ไอ้ดำตัวนี้ไอ้ดำทุกคน ตัวนี้ห้าเดือนนะ อีกตัวนึงตอนนี้ไม่สบายทุกคน นะโอ้โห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 ตัวนี้ ไทเกอร์ตัวนี้ไม่สบายอยู่นะครับทุกคนก็ให้ยาละโอเคเดี๋ยวก็หาย แล้วก็มีน้องควีนนะครับตัวนี้เป็นลูกสาว ลูกสาวคนโตโอ้โห ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวยิ้มหน่อยสวัสดีจ้าสวัสดีดีจ้าเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว โอเคก็อีกอีกหนึ่งคนก็นะครับทุกคนก็เป็นช่างภาพก็เป็น อ่าภรรยาสุดที่รักแสนสวย
อืม ถึงกล้าพูด
รักที่สุด รักที่สุดรักคนเดียวนะครับทุกคนรักจริงๆ
อืม
จริงๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพบกันตอนตอนกลางวันเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันนะครับทุกคนโอเคไปตกปลาต่อ ครับท่านผู้ชม ก็ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นมันหมักเขียวนะครับเกี่ยวตะขอบน อันนี้เป็นเหยื่อตกปลาสำหรับฤดูหนาวนะครับทุกคน เป็นมันหมักเขียว จะใช้ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ที่ตะขอบน โอ้คือเหนียวมากเลย โอเคประมาณนี้ทุกคนนะ ขอล่างเป็นเม็ดโฟมเหมือนเดิมลืมเลย นะครับเม็ดโฟมโอเคเหยื่อก็เป็น เหม็นบูดป้ายเหลืองผสมน้ำใช้ได้ทันทีตัวนี้ นะครับน้ำหนักสองกิโลกรัมนะครับทุกคน โอเคทดลองใช้ได้นะครับตัวนี้นะ กลิ่นหอมมากโอเค โอเค ไปทุกคน
ไอ้เงาะบ้าใบไอ้เงาะบ้าใ
ไอ้งานแม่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 
ตาย
มันไม่ได้เลยอ่ะแม่
ตาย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  หมูลงน้ำชัดชัด
อย่าพึ่ง
เอาซึ่งอะไรใช้จะสระผมไง
อย่าพึ่ง
ไอ้อย่าลืมนะว่าเธอออกมาจากก้างปลาซิวนะ
เอาไว้จากก้าวบนวิวอะไรจะไม่อยากไปจากตรงนั้นจะเอาไว้จากตรงนั้น
นี่ โอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับก็ ก็ก็ก็ <laughs> คือ ตั้งแต่เช้านะครับทุกคนทั้งวันวันนี้นะ ไม่มีผลงานเลยนะครับทุกคนไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะ ก็ปรับเมนูเป็น จิ้มจุ่มนะพอดีพวกเราก็เตรียม เตรียมลูกชิ้นเตรียมหมูหมักเตรียมผักเตรียมวุ้นเส้นมาแล้วก็มีกระทะมา ก็ กินด้วยกันทุกคนโอเค น่ากินน่ากินแน่นอน หรือว่าปลามันจะกินกลางคืนทุกคนเดี๋ยวลองดูผลงานกัน นะครับ โอเค บรรยากาศดี เงียบสงบนี่เลย โอเคไหม ทุกคน อือหือ
ตอนไหนมันยังที่
ร้อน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 
แม่ แม่ไปโลตัสละมันคือเบอร์รี่วิตามินซีอ่ะ
อืม
ก้อนใหญ่อ่ะ
อืม
ตอนนั้นหนูซอง
อืม
อือหือ
จำได้ไหม
อืม
อือหือ ร้อนร้อน
분신사바 분신사바 置いてください。分身サバ分身サバ
จริงเหรอ
置いてください。
เป็นยังไง
กระดิ่งกระดิ่ง
ดึงแล้วใช่ไหม
อืมอืม ดึงแล้ว
หลายรอบแล้วอะ
เอาเนี่ยบนหัวเนี่ยไฟอ่ะ
เอาเหรอ เออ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  คือ <laughs> มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน ครับท่านผู้ชมนะ เป็น ปลาเกล็ดนะมาแล้วปลาเกล็ดเป็นปลาสร้อยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูผลงานตัวใหญ่ต่อนะว่าจะมีมาหรือเปล่า โอเคท่านผู้ชม มาทุกคน ตัวที่สองนะเป็นปลาเกล็ดเป็นปลาตะเพียน สองทุ่มครึ่งทุกคนนะ โอเค ปลากินกลางคืนทุกคน <laughs> เธอจะทำหน้าทำไมอย่างนั้นอ่ะฉันฉันไม่ได้ถ่ายเธอเลยนะ
เออ
เออเอา
ติดนะ
<laughs>
มีนางเงือกอยู่แถวนี้หนึ่งตัว
ติดแล้วนะ
ตัวแรกเช้าวันนี้ทุกคน ครับท่านผู้ชม ตัวแรกเลย เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะเธอ เฮ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ <laughs> ย่าถ่ายเธอเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายสิถ่ายสิ
ไอ้ติดเจือ ใหญ่จริงๆ
นี่ท่านผู้ชม
ใหญ่มาก
<laughs>
ใหญ่มากเลย
โอเคท่านผู้ชมครับ วันที่สองนะของพวกเราครอบครัวตกปลานะครับนะมื้อเช้าก็จะเป็นข้าวผัดเนาะข้าวผัดข้าวผัดของภรรยาแสนสวยนะคนนี้นะครับทุกคน ข้าวผัดนะลองดูลองดู อือหืออร่อยเหมือนคนทำทุกคนอืม แล้วมีไข่ต้ม นะไข่ต้มนะ มะละกอจ้านี่ไงมะละกอ ของว่างของว่างทุกคน แตงโมด้วย นะ ขาดไม่ได้เลยตอนนี้นะแตงโม โอเคทุกคนมา อ๋อเฮ้ย มาลองดูท่านผู้ชม อือหือ หวานลูกนี้หวานมาก อืม อืม สุดยอด นี่ถ้าฉันหัวฟูแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำอะไร ไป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  พันกันเลย
ไปใกล้ๆคุณ
โอ้ บ้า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 โอ้ บ้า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  ชัดไหมเห็นไหม โอเคปลาเพี้ย กินแล้ว บาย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  บายบายบาย บาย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 
ตะเพียนเหรอ
นั่งลงนั่งลง บาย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  บายบายบาย บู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 
ห้ามถ่ายบอกว่าห้ามถ่าย
บ้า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  บ้าบ้าบ้า
เย็นไหมน้ำอะ
หืม บ้าบ้า อืม
น้ำเย็นไหม
อืม
อืมเย็น
อืม อืม
ให้ป๊าไปชวนน้ำแข็งใส่ไป
อืม อืม
แล้วก็ไอ้ห้วยยอกก็จะอยู่ติดฟังอยู่บน ฟังพุ่นนี่ล่ะ
เออ
อยู่กกดูพุ่นกันหมดนี่ล่ะ อันนี้ยังอ่ะ เป็นแบบ
ปลามันก็ขึ้นนะ
ก็ขึ้นนั่นแหละมันบ่กินน่ะ
เออบอกว่า
นั่นมันอย่างบ่แม่นรักเตียนะ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เหยื่อตกปลาเหม็นบูดนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook เหม็นบูดแล้วก็มี Shopee นะครับ มี TikTok นะครับ TikTok สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ กับครอบครัวตกปลานะครับ พวกเราก็ออกทำคลิปกันเรื่อยๆนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน โอเค ขอบคุณครับท่านผู้ชม